เมื่อสองฮีโร่หมอก้องน็อตผนึกกำลัง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวที่ร้อนแรงไม่แพ้แดดเมืองไทยในตอนนี้ นั่นคือประเด็นสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชา ซึ่งดูเหมือนจะทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ที่น่าจับตาคือ ประเด็นนี้ไม่ได้อยู่แค่ในแวดวงการเมือง หรือวงการทหารอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะตอนนี้มันได้ข้ามฟากมาถึงวงการบันเทิงบ้านเราแล้ว เมื่อสองหนุ่มฮีโร่ขวัญใจประชาชนอย่างคุณน็อต วรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์ และคุณหมอก้อง สรวิชญ์สุบุญ ได้ออกมาแสดงจุดยืนที่ชัดเจน ชนิดที่เรียกเสียงชื่นชมจากแฟนๆ ไปเต็มๆเลยค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงได้เห็นคลิปไวรัลในตำนานจากรายการแฉกันไปแล้วใช่ไหมคะ ที่คุณน็อต วรฤทธิ์ของเราได้เข้าไปโต้ตอบกับคุณจักรภพ เพ็ญแข ในประเด็นชายแดนอย่างดุเดือด และตรงไปตรงมา ชนิดที่ว่าคำถามแต่ละคำถามของคุณน็อตมันเสียดแทงใจ และเป็นเหมือนตัวแทนของคนไทยหลายล้านคนที่อยากจะถามคำถามเดียวกันนี้ออกไปค่ะ ท่าทีอันกล้าหาญและความชัดเจนของคุณน็อตในวันนั้นทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ในใจใครหลายคนไปในชั่วข้ามคืนเลยนะคะ เสียงชื่นชมและกำลังใจส่งตรงไปถึงเขาอย่างล้นหลามในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ และหนึ่งในบุคคลสำคัญที่ออกมาแสดงพลังสนับสนุนคุณน็อตอย่างชัดเจน ก็คือคุณหมอก้อง สรวิชญ์นั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่าหมอก้องไม่ได้เป็นแค่นักแสดง แต่เขายังมีอีกบทบาทที่สำคัญคือการเป็นแพทย์ทหารด้วยค่ะ ดังนั้นประเด็นเรื่องความมั่นคงของชาติ และสถานการณ์ชายแดนที่เปราะบางนี้ย่อมเป็นเรื่องที่กระทบใจ และเป็นเรื่องที่หมอก้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษอยู่แล้วค่ะ หลังจากที่คุณน็อตสร้างปรากฏการณ์ในรายการ หมอก้องก็ไม่รอช้าค่ะ รีบโพสต์ข้อความผ่านช่องทางส่วนตัวทันที โดยมีใจความสำคัญที่ชื่นชมคุณน็อตอย่างออกนอกหน้าว่า ถามแทนใจคนไทยหลายล้านคน ซึ่งประโยคนี้เน้นย้ำถึงสิ่งที่คนส่วนใหญ่รู้สึกจริง ๆ เลยค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้โพสต์ของหมอก้องมีความหมายลึกซึ้งยิ่งไปกว่าแค่การให้กำลังใจเพื่อน ก็คือการที่เขาได้สะท้อนความรู้สึกในฐานะของทหารออกมาด้วยค่ะ หมอก้องได้กล่าวถึงความสะเทือนใจที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ความสูญเสียบริเวณชายแดน ซึ่งเป็นความจริงอันโหดร้ายที่เจ้าหน้าที่และทหารของเราต้องเผชิญหน้าอยู่ทุกเมื่อทุกวันค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะ ในฐานะทหารที่ต้องปกป้องประเทศชาติ และในฐานะแพทย์ที่ต้องช่วยชีวิตคน การได้เห็นความสูญเสียจากความขัดแย้ง คงเป็นเรื่องที่บั่นทอนกำลังใจไม่น้อยเลยค่ะ การที่หมอก้องออกมาพูดในมุมมองนี้ จึงไม่ใช่แค่การสนับสนุนเพื่อนนักแสดง แต่เป็นการแสดงออกถึงหัวใจของคนไทยคนหนึ่ง ที่รู้สึกเจ็บปวดไปกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น และต้องการให้ทุกฝ่ายหันหน้ามาหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศชาติของเราค่ะ เรื่องราวของหมอก้องและน็อต วรฤทธิ์จึงมากไปกว่าแค่ข่าวบันเทิงธรรมดาแล้วค่ะ มันคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าคนในวงการบันเทิงของเราก็ไม่ใช่แค่คนสาธารณะที่อยู่แต่ในแสงสีเสียงเท่านั้น แต่พวกเขายังเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ตระหนักถึงปัญหาของบ้านเมือง และพร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียงแทนประชาชน เมื่อถึงเวลาที่ต้องทำค่ะ การผนึกกำลังกันของสองหนุ่มคนดังนี้ ไม่เพียงแต่สร้างกระแสให้ผู้คนหันมาสนใจประเด็นชายแดนมากขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งกำลังใจสำคัญไปถึงทหารหาญและเจ้าหน้าที่ทุกนายที่กำลังทำหน้าที่อย่างแข็งขัน เพื่อรักษาอธิปไตยของชาติอยู่ณขณะนี้ด้วยค่ะ เราทุกคนคงได้แต่หวังว่าสถานการณ์ความขัดแย้งนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นในเร็ววันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทั้งคุณหมอก้องและคุณน็อต วรฤทธิ์อีกครั้ง ที่ได้ออกมาเป็นแสงสว่าง และแสดงออกถึงความรักชาติอย่างแท้จริงค่ะ สำหรับวันนี้รายการเล่าเรื่องรอบด้านต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ